สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกัน วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรายงานข่าวนะครับว่าประธานาธิบดีนิโคลัส มาดูโร ผู้นำของเวเนซุเอลากล่าวถึงการที่สหรัฐอนุญาตให้บริษัทเชฟรอนกลับมาดำเนินงานในเวเนซุเอลาได้อีกครั้ง เขาบอกว่ามันยังไม่เพียงพอและเรียกร้องไปยังรัฐบาลสหรัฐภายใต้การนำของประธานาธิบดีโจไบเดนให้ยกเลิกมาตรการการคว่ำบาตรที่เกี่ยวข้องทั้งหมดอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด กระทรวงการคลังของสหรัฐประกาศเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าออกใบอนุญาตให้บริษัทเชฟรอนหนึ่งในผู้ประกอบการกิจการพลังงานข้ามชาติรายใหญ่ของประเทศสามารถกลับไปดำเนินกิจการในเวเนซุเอลาได้อย่างจำกัดโดยในเบื้องต้นกำหนดระยะเวลาอย่างน้อยหกเดือนด้วยกัน ทั้งนี้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมารัฐบาลของโจไบเดนจะจับตาและประเมินรัฐบาล ของนิโคลัสมาดูโร ซึ่งบรรลุข้อตกลงโดยหลักการร่วมกับฝ่ายค้านที่รวมถึงปีกการเมืองของฮวนไกวโดผู้นำคู่ขนานซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐและพันธมิตรระหว่างการเจรจาที่กรุงเม็กซิโกซิตี้เพื่อจัดตั้งกองทุนให้บริหารงานโดยสหประชาชาติบรรเทาวิกฤตด้านมนุษยธรรมในเวเนซุเอลา อย่างไรก็ตามยังไม่มีเนื้อหาตอนใดในข้อตกลงซึ่งจะระบุชัดเจนเกี่ยวกับการจัดการเลือกตั้งประธานาธิบดีครั้งต่อไปของเวเนซุเอลาที่ตามกำหนดคือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขณะที่บรรดานักวิเคราะห์ด้านพลังงานโลกให้ความเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่าการที่เชฟรอนกลับเข้ามาลงทุนในเวเนซุเอลายังไม่น่าจะส่งผลกระทบเป็นวงกว้างต่อตลาดโลกมากนักในเวลานี้โดยผลในระยะสั้นจากการลงทุนระหว่างเชฟรอนร่วมกับทางด้าน พี ดี วี เอส เอ ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจด้านน้ำมันของเวเนซุเอลาน่าจะช่วยเพิ่มเพดานการผลิตจากประมาณ ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น บาร์เรลต่อวันเป็น หนึ่งแสน บาร์เรลต่อวันภายในอีกหกเดือนนับจากนี้ก่อนเพิ่มเป็นประมาณ สองแสนสองหมื่น บาร์เรลต่อวันภายในอีกประมาณสองปีข้างหน้านี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่น่าสนใจนะครับหลังจากที่ดูเหมือนว่ารัฐบาลของสหรัฐอเมริกาภายใต้การนำของประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นได้มีการดำเนินการเนี่ยผ่อนปรนมาตรการการคว่ำบาตรต่อเวเนซุเอลาหลังจากที่ทางด้านนิโคลัสมาดูโรได้มีข้อตกลงกับบรรดาฝ่ายค้านเนี่ยครับในการที่จะดำเนินการจัดตั้งกองทุนเพื่อช่วยเหลือชาวเวเนซุเอลาซึ่งกองทุนนี้จะถูกบริหารโดยฝากฝั่งของสหประชาชาติก็เลยทำให้มาตรการต่างๆที่สหรัฐนั้นเนี่ยครับเคยเข้มงวดกับทางด้านนิโคลัสมาดูโรและประเทศเวเนซุเอลาก็รู้สึกว่าจะมีการผ่อนคลายมาตรการนี้ลงไปก็อาจจะทำให้ ความบาดหมางระหว่างเวเนซุเอลากับสหรัฐอเมริกานั้นดีขึ้นก็ต้องรอดูนะครับว่าสถานการณ์นี้จะเป็นอย่างไรในช่วงเวลาที่สหรัฐอเมริกานั้นก็มีความพยายามในการที่จะจัดหาพลังงานเพิ่มเติมให้กับประเทศเพื่อที่จะลดราคาที่กำลังพุ่งสูงอย่างต่อเนื่องในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับก็ต้องดูว่าอาจจะใช้โอกาสนี้ในการคืนดีและก็สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับรัฐบาลของนิโคลัสมาดูโรเพื่อที่จะได้ผลประโยชน์นั่นก็คือเรื่องของพลังงานจากเวเนซุเอลานั่นเองครับ